โอ้โห พี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง อุ้ย บักพร้าวของแท้เลยพี่น้องนี่ เนื้อเสือ เว้าแล้วก็ลุยเลยเด้อ พุ้นนะ เนื้อมัน โอ้ย พุ้นนะ เนื้อเสือแข็งๆ นะพี่น้อง คักๆ เลยมา โอ้ย คักเลย ขมลำ เนาะ เบิ่ง เสือ มันดีนะ เอาพี่น้องมา แซ่บเหมือนกัน ต้องแบบนี้ โอ้ย ครับเลย ผักอันลิ้นปี่ เนาะ พิสูจน์ให้เบิ่งพี่น้อง ว่ามันแข็ง มันแข็งอีหลีเด้อ เนื้อเสือ มันเป็นแนวนี้ แข็งๆ เลย ยำกรุบๆ กรุบๆ อีหลี มันหลายคัก คักเลยพี่น้อง คนเลย เอิ้นว่าจุเสือ หรือว่าจุบักพร้าว โอ้ เลือกซื้อบักพร้าว หรือว่าอันเสือเนี่ย ให้เลือกหม่องมันที่มันแข็งๆ พี่น้อง แข็งๆ ถ้าหม่องใดนิ่มๆ มันสิหยาบ <laughs> หยาบมันต้องคัก เวลากินมันสิหยำกรุบๆๆ คักเนาะ คักๆ เนาะ คักอีหลี เนื้อนี่มันหลาย หลายพี่น้อง บ่ได้กินโดนละจุ โอ้ย พี่น้อง นี่ คักเลยพี่น้อง โอ้ย คักเลย มันมีความนุ่ม นุ่มครับ นุ่มมันๆ ยำกึกๆ ยำกึกๆ ดีนะ เอาให้พอหอมปากหอมคอพี่น้อง แซ่บเนาะ มันนุ่มอยู่ บ่เหนียว เบิ่งเอาพี่น้อง การเลือกซื้อเสือแบบแข็งๆ น่ะ มันสิยำกรุบๆ นี่คือเสือแท้ ขอบคุณพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ บ้านเฮาเอิ้นเสือหรือว่าบักพร้าวแหละพี่น้อง เอาไปก้อยหรือว่าหยังแฮงคักนะครับ ขอบคุณพี่น้อง ถ้าคลิปบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนำ แล้วก็มื้อนี้สายดิบ ผู้ใดบ่กินเนื้อกินดิบก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องเด้อ เอาส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวพ้อกันหน้า สวัสดีครับ